ครับทีนี้จะพามาดูเส้นที่บ่งบอกถึง การเป็นลูกกำพร้านะครับกำพร้าตั้งแต่เด็กแต่ชีวิตได้การเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ กำพร้าตั้งแต่เด็กชีวิตได้การเลี้ยงดูอย่างดี บุคคลที่ มักจะเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกออกมาเนี่ยนะ มักจะเป็นเส้นเกาะที่อยู่บนเส้นชีวิตนี่แหละนะครับอาจจะเป็นตัวเป็นเกาะ ที่อยู่ประมาณต้นๆเส้นชีวิต มักจะอยู่มือซ้าย บางคนมีทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็คือชัดเจนนั่นแหละว่ามันจะต้องมีเหตุให้เกิด การ กำพร้านะครับพ่อแม่ทิ้งไปหรือพ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็กอย่างนี้นะ ทีนี้ประเด็นมันคือว่าเมื่อกำพร้าแล้วชีวิตจะได้การเลี้ยงดูอย่างดีหรือไม่ นะครับมันก็จะมีเส้นมาช่วยอยู่ บุคคลที่เป็นกำพร้าแล้วมักจะมีเส้นตัวนี้เข้ามาเป็นตัว เส้นอุปถัมภ์หรือเส้นคุ้มกันนั่นแหละนะครับ มาเป็นตัว รับในตำแหน่งที่มันเป็นเกาะนะ อาจจะเป็นหนึ่งเส้นสองเส้น ได้หมดนะครับ และข้างล่างก็มักจะมีเส้น อุปถัมภ์ ในช่วง ต้นของชีวิตอีกเหมือนกันใครที่มีลักษณะ เส้น คุ้มกันเนี่ยนะ มา ลากยาวๆคุมในตำแหน่งที่มันเป็นเกาะก็คือเมื่อเกิดการกำพร้าแล้วจะมีคนอื่น รับไปเลี้ยงดูเป็นอย่างดี นะครับเลี้ยงดูอย่างดีในที่นี้ก็คือ มีที่อยู่ให้กินให้นอนได้รับการศึกษาอบรมเลี้ยงดูอย่างดี ไม่ตบไม่ตีนะครับ ทำผิดพลาดก็จะคอยตักคอยเตือนคอยบอกคอยสอนนั่นเองนะครับ ไอ้ประเภทที่เอาไปเลี้ยงดูแล้วตบตีทุบตีทำร้ายให้ทำงานหนัก มันก็จะมีเงื่อนไข ที่เส้นพวกนี้มักจะอยู่ห่างๆหรือไม่มีเลย นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับวันนี้นะครับ
Okay. Yeah.